ครับนะ สวัสดีทุกคนนะครับ FC ทุกกำลังใจนะครับ ทุกคอมเมนต์นะ ตอนนี้ก็ เงินทองก็เริ่มร่อยหรอแล้วครับพี่น้อง FC นะ เริ่มร่อยหรอแล้วถึงกับออกมาแซะอดีตสามีนะครับสองครั้งสามครั้งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเน็ตโทรศัพท์ เรื่องเน็ตบ้าน ชื่อก็เป็นชื่อมึง ทำไมมึงไม่จ่าย ทำไมมึงไม่จ่าย จดหมายมันก็ต้องมาหามึงอยู่แล้วนะ เพราะมันเป็นชื่อมึง จดหมายก็ต้องมาหามึงอยู่แล้วไง นะ บ้านเปรี้ยวใช่ไหมล่ะ มันก็ยังกรีดไม่ได้อยู่แหละครับพี่น้อง FC นะ มันก็ยังกรีดไม่ได้อยู่แหละนะ แต่อะไรครับพี่น้อง ทรัพย์สินมันนี่ มันได้เยอะกว่าเลยทีนี้ แล้วอะไรครับ การขายรถไถส้มนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ ขายไปแล้วไปไหนครับ เอาไปใช้หนี้บัตร แล้วมันงอกเงยอะไร มันไม่ได้งอกเงยอะไรครับ ได้อะไรหรือเปล่าครับ เหมือนตัดมือตัดตีนตัวเองครับ จะไปขายทำไม ทำไมโง่จัง แทนที่จะไว้ไถไว้ทำนั่นทำนี่ ก่อนหน้านี้คุยใหญ่ว่าจัดสรรค่าเรียนค่าหยังไว้ให้ลูกเรียบร้อยหมดแล้วไง นั่นไง พลิกลิ้นตลอดไงพี่ พลิกลิ้นตลอดนะ ไม่เคยได้ไม่เคยมีสักทีหรอกครับ มันขอแบบไม่จบไม่สิ้น เข้าใจไหม กดไลค์ด้วยนะครับ คนดู 900 กว่านะ กดไลค์ด้วย การขอแบบไม่จบไม่สิ้นครับพี่น้อง ว่าแต่ให้เขาแต่อีเหน่านี่ทำเองครับพี่น้อง ว่าแต่ให้เขาแต่อีหยองเน่าทำเองครับทีนี้ โอ้ยนะครับ ตอนนี้ก็เรี่ยไรอย่างชำนิชำนาญนะครับพี่น้อง ภูมิใจนักภูมิใจหนาเนาะ การที่ออกมาพูดไม่ต้องการอะไรครับ อยากให้ FC นี่เห็นใจ ว่ามันส่งเสียคนเดียว อดีตสามีมันนี่ไม่ส่งเสียด้วย เข้าใจไหมความหมายมัน ตอนนี้ก็อะไรครับ หาเงินแบบวิธีใหม่ไงครับ เพราะมันขายของไม่ได้ครับพี่น้อง จะไปขายกางเกงอะไรนะ ค่าเดินทงเดินทาง แล้วได้ไปแซะบางลงบางไหลอีกทีนี้ ไปแซะมันปั๊บทีนี้ อ้าว หาว่ามันไปส่งมงเสียส่งแมว อ้าว ล็อตละ 20,000 กว่า 30,000 อ้าว ต้องเติมน้ำมัน ต้องมีค่าหัวอาหาร อ้าว ทำอะไรไม่ลงทุนบ้างล่ะพี่น้อง FC ทำอะไรไม่ลงทุน มันก็ต้องลงทุน สิ่งที่มึงไม่ได้ลงทุนเป็นยังไงล่ะ มึงเอาผ้าเขามาขายเป็นมัดๆ น่ะ เป็นยังไงล่ะ ตุ๊กตาของมึงได้อยู่กับมึงไหมล่ะ ไปเคเขามาแล้วไม่จ่ายเขา ทีนี้เป็นยังไงล่ะ ได้อยู่กับมึงไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ พี่น้องเอฟซี
อันที่บ่ได้ลงทุนเนี่ย อันซื้อแบ้น่ะ
เห็นไหมล่ะ การไม่ได้ลงทุนน่ะ ซื้อแบ้น่ะ ไปสร้างคอกสร้างอะไรน่ะนะ เงินใครล่ะทีนี้ แล้วทำได้ไหมล่ะ มันทำไม่ได้ครับพี่น้องเอฟซี เห่อไงครับ เห็นเขาเลี้ยงก็อยากเลี้ยงเหมือนเขานะครับ พี่น้อง มันเป็นแบบนั้นไงนะ
ทุกอย่างต้องมีการลงทุนหมดเลย
ใช่ อันนี้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะไม่เคยลงทุนเองไง มีแต่คนลงทุนให้ นะครับ พี่น้องเอฟซี แบ้แล้วไปไหนล่ะทีนี้ เห็นไหมล่ะ ทำให้เขาอะไรครับ สร้างโครงสร้างคอกทีนี้ ทำก็อะไรครับ ทำก็ 20,000 เอง ทำ 20,000 แต่ไปฟาดเขาเป็นแสนทีนี้ เบ้ย ไม้ก็อะไรครับ ไม้ยูคา
อันนี้เด้ หวายก็ไปเอาอันเขาแจก
ใช่
กล้วยก็บอกว่าต้นละเท่าใด 50
ต้นละ 50 ส้นตีน ว่าอัน
ขอค่ะ ขอกันก็ได้
กล้วยนะ เขาบอกไปสับเอาโลด หน่อมันน่ะนะ ไปตั๋วเขาว่ามันเบี้ยละ 50 บัดนี้ หวายก็เขาแจกดีดอก ปัดเอามาลงขายได้บัดนี้ 1,000 ต้นส่งฟรีเพิ่นว่า โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง นะ มีการเอาไปลงขายอีกได้นี่ นะ ฮะ จะขายเตี๋ยวอีกละ โอ้ย รีบขายครับผม <laughs> รีบขายนะครับ <laughs> นะ ถ้าไม่มีผัวยังเรียนหนังสือก็ว่าไปอีกอย่าง เอ้า ก็จะเซิงไปนำ เรียนไปนำเลยเนาะ เรียนอาชีวะไปนำเลยบัดนี้
สมัยใหม่
สมัยใหม่นะครับพี่น้องเอฟซีนะ มันต้องครบวงจรนะทุกวันนี้นะ เรียนไปนำ เซิงไปนำ มีแฮงไปนำ มันคักเด้อนะครับพี่น้องเอฟซีนะ
ไปบอกใส่บักไหลว่า
ฮะ
ไปบอกใส่บักไหลว่าอันเฮ็ดหยังก็บ่คิดว่าอันมีการลงทุน มีการมี
แต่ไปพูดใส่บักไหล บัดนี้เฮ็ดทำอะไรมันก็ต้องลงทุนบัดนี้
มึงมีหยัง
นะ
สำเร็จผลแน่พุ้นล่ะ
ใช่นะครับพี่น้องเอฟซี ไม่มีอะไรสำเร็จผลหรอก
เลี้ยงงัวก็คือว่าล้มเหลว เลี้ยงแบ้ก็ล้มเหลว แม่น
แม่นครับพี่น้องเอฟซีนะ คอกแบ้เขาก็ทำให้ ทีนี้ไม่ได้ลงทุนอะไรสักอย่างเลย นะครับ ยายอ๋อยสวัสดีครับนะ สวัสดีทุกคนนะ ไม่ได้ทักทาย ตอนนี้ก็อะไรครับ แซะคนนั้นแซะคนนี้นะ ไปว่า FC ตัวเองนี่ FC ของหนูนี่ค่ะ มีแต่คนจนๆ ค่ะ ไม่มีใครสติกเกอร์ให้เลยค่ะ นะ โอ้ย ตายแล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ มีแต่คนจนๆ
เหย้าเก่งเนาะ
ไม่มีใครส่งสติกเกอร์ให้เลยค่ะ
ไม่เหมือนของบักไหลบ่
ไม่เหมือนของบักไหลเลย
บักไหลก็มีสติกเกอร์หลังบ้าน
บักไหลมีสติกเกอร์หลังบ้านนะ อยากได้แบบนั้นจัง
มีจังได้
พี่น้องของหนู อยากได้แบบนั้นจังเลย หนูอยากได้แบบนั้นจังเลยกับพี่ พี่น้องของหนู
FC ของเราทำไมมีแต่คนจนๆ
นี่ FC ของเราทำไมมีแต่คนจนๆ นะ โอ้ย ตายแล้วเนาะ อยากได้สติกเกอร์จัง <laughs> อะไรนี่ ทนายออกมาอธิบายแล้ว หรืออยากถอยออกจาก 4 ก แล้ว
มาระบาย
เออ หรือที่ใหม่ลงเหรอ ออกมาระบาย บอก โอ้ย ไปเชื่อมันจะบักห่าเด้อ
มันก็อยากถอยตอนที่มัน
พี่ธีรพลวันนี้
เสีย เขาเรียกว่า
อ้าว ก็หาทาง
มันเสียเปรียบ มันเสียเปรียบ
เออ ก็หาทางไปแหล้วครับ พี่น้อง FC ก็นั่นแหละนะ หาทางไป หาทางลงแล้วนั่นน่ะ สิลงแบบใด เข้าใจบ่ สิลงแบบใดนะ <laughs> สิไปท่าใด มันสิลงแบบงามๆ อะนะ
หาทางลงอะนะแม่
หาทางลง <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับ